แค่นั้นก็พอแค่นั้นก็เพียงพอจริงๆแล้วก็ให้แต่ละวันมันเต็มไปด้วยความสุขอะค่ะที่หนูสามารถมอบให้ทุกคนได้และทุกคนมีความสุขได้มันแค่นั้น เพียงพอ เขามีเยี่ยม จริงค่ะไม่ต้องกังวลใจ ไม่ต้องกังวลใจแค่รักหนู แค่รักหนูมันก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ ในระหว่างเส้นทางของรักมันก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นมัน หนูก็ต้องเรียนรู้ทุกคนทุกคนต้องไม่คิดแค่ว่าทุกคนเรียนรู้หนูอะการที่หนูจะมาอยู่กับทุกคนได้แบบเนี้ยกับคนจำนวนมากอะ หนูใช้การเรียนรู้เยอะมากๆนะคะทุกคน ทุกคนอย่าคิดแค่ว่า อ๋อมารักคนนี้แล้วจะต้องมาเรียนรู้คนนี้ทุกคนคิดว่าหนูไม่เรียนรู้กับการที่หนูจะต้องมาอยู่กับทุกคนให้ได้หรือจะต้องจัดการสถานการณ์ให้มันได้หรือให้มันลงตัว มากที่สุดอะ มันเต็มไปด้วยความพยายามนะทุกคน ความพยายามมันเต็มไปหมด เต็มไปหมดค่ะถ้าไม่พยายามมันอยู่อย่างนี้ไม่ได้หนูถึงบอกว่าหนูถึงใช้ความเข้าใจสูงมาก ในการอยู่กับสถานการณ์แบบเนี้ย นั้นทุกคนไม่ต้องกังวลใจทุกคนดูแค่ว่า หนูเป็นยังไงหนูทำงานเป็นยังไง ทุกคนได้รับความสุขจากหนูยังไงมันก็จบแล้ว เพราะหนูไม่เคยไม่เต็มที่กับสิ่งที่หนูทำกับสิ่งที่หนูรักหนูไม่เคย หนูไม่เคยหักหลังคนที่หนูรักนะคะ หนูพิสูจน์มาเสมอ หนูพิสูจน์จนบางอย่างบางทีมันติดในตัวเราอะจนบางทีมันถอนไม่ขึ้นอะ จนเราเองก็เสียสูตรเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นหนูพิสูจน์มาเยอะมากนะคะหนูทำเยอะมากๆจริงๆ เพราะนั้นไม่ต้องกังวลใจแค่รักหนูอะแล้วเรา ให้ทุกวันมันเต็มไปด้วยความสุขอะ แล้วแค่นั้นก็พอเพราะหน้าที่ของหนูคือหนูไม่ได้มาเพื่อที่จะให้ทุกคนหนูยืนยันเหมือนเดิมนะคะหนูไม่ได้มาเพื่อที่จะให้ทุกคนมาเปลี่ยนหนูว่าหนูควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรเพราะทำให้ทุกคนถูกใจหนูทำไม่ได้อยู่แล้ว หนูไม่มีทางทำได้ทุกคนก็ไม่มีทางทำได้ แต่หนูมาทำงานของหนูหนูมาสร้างความสุขให้กับทุกคนหนูมาทำหน้าที่ของหนูในฐานะที่หนูจะมอบความสุขให้กับทุกคน ให้หนูได้เป็นที่พึ่งพิงพึ่งพาในความรู้สึกของทุกคนนะแต่ไม่ได้มาเพื่อที่จะให้ ทุกคนมาเปลี่ยนหนูไม่ใช่ เพราะมันทำอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วค่ะในความเป็นจริงอะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอะคือ หนูว่าแค่หนูมาสร้างความสุข ให้กับ ทุกคนทุกคนได้รับความสุขหนูว่ามันก็ ดีกว่าเราหาความสุขจากที่อื่นไม่ได้อย่างที่หนูพูดมาเสมอเลยเรื่องนี้หนูไม่ใช่เพิ่งมาพูดนะ หนูพูดมาเสมอ ทุกคนยังดีที่คนมองไปตรงไหนแล้วยังพอเห็นว่าอะไรคือความสุขของเรานึกออกไหมคะ เพราะนั้นไม่มีอะไรให้ต้องกังวลใจ แค่รัก แล้วพยายามแบบว่า ทำดีต่อกันน่ะทุกคนคิดดูนะหนูรักทุกคนน่ะหนูพยายามทำดีต่อทุกคนน่ะหนูไม่เคยสงสัยอะไรในตัวทุกคนเลย
I lose my guard.
หนูถึงว่ามันที่จริงมันง่ายมากถ้าจะให้มันง่ายมันง่ายมากนะ แต่คนที่มาบอกนะคนขอคนหล่อไปล้างหน้าแป๊บขอไปล้างจุกแลนิดนึง นี่หนูถึงบอกว่า ทุกคนไม่ต้องกลัวถ้าทุกคนรักหนูอะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าหนูจะไม่รักเป็นไปไม่ได้อะค่ะเป็นไปไม่ได้ทุกคนเห็นหนูพยายามมากๆอยู่แล้วเพื่อคนที่หนูรักเพราะฉะนั้น หนูทุ่มเทอะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ ไม่มีอะไรต้องกังวลเลย รักหนูหนูก็รักดีกับหนูหนูก็ดีด้วยอยู่แล้ว รักหนูหนูก็รักอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรให้ต้องกลัวหนูใช้คำนี้เชื่อมั่นในตัวหนูหน่อย เชื่อมั่นในการคิดในการตัดสินใจของหนูหน่อย แล้วหนูก็มีหน้าที่ที่จะมาสร้างความสุขให้กับทุกคนแล้วหนูทำมาเสมอ หนูทำมาเสมอหนูมั่นใจว่าหนูไม่เคยขาดตกบกพร่อง เพราะฉะนั้นหนูมั่นใจว่าทุกๆวันหนูทำหน้าที่สุดความสามารถของหนูในการที่จะมอบความสุขให้กับทุกคนแม้ในวันที่หนูจะไม่พร้อมก็ตามแม้ในวันที่หนูจะพังก็ตามหนูก็ยังยืนยันที่จะมอบความสุขให้กับทุกคนเสมอมาไม่ว่าสถานการณ์ชีวิตหนูมันจะเฮงซวยแค่ไหนไม่ว่าสถานการณ์ชีวิตหนูมันจะเป็นแบบไหนหนูก็ยังยืนยันที่จะมอบความสุขสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนเสมอมา เพราะนั้นไม่มีอะไรให้ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวล จริงย้อนตอนครูย้อนคิดตอนครูครูทำได้ไง เฮ้ยหนูถึงว่าหนูพยายามมากจริงๆเพื่อคนที่หนูรักอ่ะ หนูพยายามมากจริงๆ มันพยายามมากอะทุกคน ไปขออนุญาตไปดื่มน้ำปัสสาวะไปล้างจุกแลแป๊บนึง3 ทุ่มเดี๋ยวมาคุยกันต่อใครคุยเรื่องไหนไว้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะทุกคนขออนุญาตไปล้างจุกแล <laughs> ทำของมันแห้งไปแล้วแหละ แล้วขอไปฉี่ก่อน ทุกคนขออนุญาตไปฉี่ ได้ไหมคะขอเข้าส้วมนิดนึง นิดนึงแล้วหนูจะฉี่แบบ ไม่นานเกินรอ อย่างเงี้ย โซะ แล้วหนูอาบหัวเปียกมาดีกว่าอาบน้ำจบทำงานเสร็จก็จะได้พักผ่อน อาบน้ำเลยค่ะเราเดี๋ยวอาบน้ำค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะทุกคนอาจจะเลทนิดนึงนะบอกเพื่อนหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วหนูมา